สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ช่อง Note ORR TV นะ ในคืนนี้ช่างแสนหนาวเหลือเกิน ฝากคุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆสักตัวหนังช้างหนังเสือก็ว่ากันไป <laughs> ไม่ใช่ละ วันนี้เราจะมาสอนการอัพคลิปลง YouTube กันนะฮะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะ เอาแบบ basic basic เลย ง่ายๆสำหรับคนไหนที่รู้แล้วก็ทนดูกันหน่อยนะครับ <laughs> อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่อัปโหลดครับ คลิกเลย รอหน่อยฮะ เน็ตที่บ้านช้า อ้าว อะไรเนี่ยแป๊บนึงฮะ เอาใหม่เอาใหม่ นี่เข้าไปที่อัปโหลดนะฮะ อัปโหลดตัวนี้ แล้วก็คลิกตัวนี้ แล้วก็เลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะอัปโหลดนะฮะ สมมุตินี่ไฟล์จำลอง นี่พี่จะโหลด นี่ชื่อคลิปนะครับ เราจะตั้งชื่อคลิปว่ายังไง จัดไปเลยครับ นี่ครับชื่อคลิป นี่คำอธิบายใต้คลิปนะฮะ นี่ถ้าโหลดเสร็จมันจะขึ้นเป็นแบบนี้ให้เลยครับ รอมันโหลดครบ 100% แล้วก็คลิกเผยแพร่ได้เลยครับ หรือแชร์ แล้วมันก็จะอัพให้เลยครับ ที่หน้า YouTube แต่ก่อนอื่นเราต้องมีบัญชี YouTube ก่อนนะฮะ มีบัญชีสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ